ตำนานหลอน ด้ายแดงและอาจารย์ใหญ่ มหาวิทยาลัยดัง จังหวัดปัตตานี มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดปัตตานี เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัด ที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับความหลอนมากมาย โดยเฉพาะในตึกกายวิภาคศาสตร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้เก็บร่างของอาจารย์ใหญ่ และอาจารย์ใหญ่ที่ว่านี้ ก็คือผู้ที่อุทิศร่างหลังความตาย ให้เหล่านักศึกษาแพทย์ ได้ทำการวิเคราะห์ เพื่อผลประโยชน์ทางการแพทย์ในอนาคต เรื่องหลอนที่ว่านี้ ถือเป็นตำนานที่ทุกคนในมหาวิทยาลัย ต้องเคยได้ยิน ว่ากันว่า ในวันแรกของการเปิดเทอม นักศึกษาชายคนหนึ่ง เดินหาลิฟต์ในตึกกายวิภาคศาสตร์ เขาพบยาม จึงถามทางไปที่ลิฟต์ ยามก็ชี้ทางให้ นักศึกษาเห็นว่า ที่ข้อมือของยามคนนี้มีด้ายแดงผูกอยู่ด้วย แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไร เพราะกำลังรีบ เมื่อเข้าไปในลิฟต์ และกดไปชั้น 5 ลิฟต์กลับพาเขาไปที่ชั้น 2 และนิ่งอยู่นาน ราวกับกำลังรอคน นักศึกษาชายคิดว่าลิฟต์เสีย ทว่าเพียงครู่เดียวมันก็ปิด และเขาก็ไม่เคยเห็นยามคนนี้อีกเลย แต่นักศึกษาได้รู้เรื่องจากรุ่นพี่ในภายหลัง ว่าตึกนี้ไม่มียาม ชั้น 2ที่ลิฟต์จอด ก็เป็นชั้นที่ใช้เก็บร่างอาจารย์ใหญ่ และคนที่ตายแล้ว มักจะผูกด้ายสีแดง ไว้ที่ข้อมือของอาจารย์ใหญ่ คนเป็นจะไม่ผูกกัน ได้ยินเพียงแค่นั้น นักศึกษาชายก็รู้ว่า เจอดีเข้าให้แล้ว และอีกเรื่องหนึ่ง ก็หลอนไม่แพ้กัน เรื่องนี้เกิดขึ้นในตอนกลางคืน นักศึกษาชายคนหนึ่งกลับบ้านดึก เพราะทำรายงานไม่เสร็จ ตอนที่เดินไปส่งรายงาน ที่ตึกกายวิภาคศาสตร์ กำลังจะกลับบ้าน ก็ราวตีหนึ่งตีสองแล้ว เขาเห็นชายคนหนึ่งยืนหันหลังให้ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ และถามด้วยความสงสัยว่า มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ชายคนนั้นก็หันหน้ามา เผยให้เห็นท้อง ที่มีอวัยวะภายในไหลออกมา แถมยังแสยะยิ้มหน้าขนลุกส่งให้ นักศึกษาชายเห็นภาพนั้นแล้ว ก็ตกใจสลบไปทั้งอย่างนั้น และไม่สบายขวัญหายไปหลายวันเลยทีเดียว นอกจากนี้ ยังมีหลายคนที่บอกว่า เห็นวิญญาณของพยาบาล หมอ หรือแม้กระทั่งคนไข้ บางก็มาในสภาพปกติ บางก็มาในสภาพน่าสยดสยอง หลายคนเชื่อว่า วิญญาณบางคนยังมีเรื่องติดค้างใจ จึงไม่ยอมไปสู่สุคติ หรือบางรายอาจจะเสียชีวิตโดยไม่รู้ แม้กระทั่งตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว จึงมักจะออกมาปรากฏตัว ทักทายเหล่านักศึกษา เจ้าหน้าที่ หรืออาจารย์ที่อยู่คนเดียวในยามดึกเสมอ
โอบาลิยง ผีเกาะหลัง เมื่อถูกเกาะหลังแล้วจะสะบัดไม่หลุดและหนักขึ้นเรื่อยๆ โอบาลิยง แปลว่า ขอขี่หลังหน่อย เป็นที่มาของชื่อเจ้าผีตัวนี้ จากผู้ที่เคยพบเจอ ได้บรรยายว่ามันมีลักษณะคล้ายมนุษย์ตัวเล็ก บางก็ว่าเป็นกลุ่มก้อนดำๆ เพราะมันเกาะอยู่ด้านหลัง ยากที่จะมองเห็นได้ชัด แต่ส่วนใหญ่เชื่อว่ามันไม่มีรูปลักษณ์ที่ตายตัว เพราะสามารถขยายร่าง แปลงร่าง เพิ่ม หรือลดน้ำหนักได้ตามต้องการ เพื่อแกล้งคนที่โดนมันเกาะหลัง ผีเกาะหลังจะซ่อนตัวอยู่ตามที่มืดๆ หรือตามป่าเขา แล้วรอจังหวะที่มีคนเดินผ่าน มันจะกระโดดขึ้นเกาะหลังเหยื่อ แม้ว่าจะพยายามดิ้น หรือสะบัดอย่างแรง ก็ไม่สามารถทำให้ผีเกาะหลังหลุดออกไปได้ จากนั้นก็จำต้องยอมเดินทางต่อไป โดยมีผีเกาะหลังไปด้วย เมื่อแบกผีเกาะหลังเดินทาง ทุกย่างก้าว น้ำหนักตัวของมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นถูกทับแบนจนเดินต่อไปไม่ได้ เมื่อเหยื่อไม่ยอมเดิน ผีเกาะหลังก็จะเบื่อหน่ายและหายตัวไปเอง แต่หากว่าใครอดทน แบกมันขึ้นหลังเดินทางไปเรื่อยๆ เดินกลับไปจนถึงบ้าน เมื่อรู้สึกตัวอีกที ก็จะพบว่าผีเกาะหลังหายตัวไปแล้ว ส่วนสิ่งที่ถูกทิ้งไว้บนหลัง ก็จะกลายเป็นถุงที่บรรจุทองคำหรือของมีค่าจำนวนมาก ทำให้คนคนนั้นมีชีวิตที่สุขสบายไปตลอด มีตำนานเกี่ยวกับผีเกาะหลัง มีชายชราคนหนึ่ง บังเอิญเจอคนตัวเล็กที่ข้างป่า คนตัวเล็กนั้นพูดว่า ขอขี่หลังหน่อย ซ้ำๆ ทั้งยังบอกอีกว่า ขามีปัญหาทำให้เดินไม่ได้ เนื่องจากชายชราเป็นคนใจอ่อน จึงยอมแบกคนตัวเล็กขึ้นหลัง ชายชราเดินทางเป็นระยะทางไกล ท่ามกลางหิมะ พร้อมกับน้ำหนักที่มากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะเริ่มสงสัย แต่ชายชราก็ไม่ได้ถามอะไร เพียงอดทนเดินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเดินมาถึงบ้านของตัวเอง จึงพบว่าคนตัวเล็กที่เกาะหลังนั้นหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ กลับกลายเป็นถุงหนักอึ้งใบหนึ่งแทน และเมื่อเปิดถุงออกดูก็พบว่า ในนั้นเต็มไปด้วยทองคำจำนวนมาก จึงได้รู้ว่า แท้จริงแล้วตนเองได้แบกผีเกาะหลังมาตลอดทาง เรื่องนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่า การพบเจอผีเกาะหลังถือเป็นโชคดีอย่างหนึ่ง